สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม กับเราสองคนในวันนี้ ทางสถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ กับดิฉัน นางชุลีพรเสวิสิทธิ์ นักวิชาการประกันสังคมสาม และนางโชติกาพุ่มเมือง นักวิชาการประกันสังคมสี่ ซึ่งได้รับมอบหมายจากนางอาภรณ์แววสอน ประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ให้มาแจ้งข่าวสารและประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประกันสังคม ให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนประจำปี และการยื่นเอกสารแบบแสดงค่าจ้างประจำปี หรือการรายงานค่าจ้างประจำปี กทยี่สิบกกันค่ะ ซึ่งการชำระเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนประจำปี สำนักงานประกันสังคมจะดำเนินการจัดส่งเอกสาร หนังสือ แจ้งนายจ้างและสถานประกอบการ พร้อมกันทางไปรษณีย์ ประมาณกลางเดือนธันวาคมของทุกๆปีนะคะ เพื่อให้นายจ้างและสถานประกอบการดำเนินการชำระเงินสมทบดังกล่าว ให้ทันกำหนดเวลา ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมของทุกๆปีค่ะ เพื่อนำมาเก็บไว้เป็นทุนสำรองในกองทุนเงินทดแทน เอาไว้ดูแลลูกจ้าง ผู้ประกันตน ที่เจ็บป่วย สูญหายหรือตาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้กับนายจ้างนะคะ ซึ่งจะดูแลลูกจ้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีนั้นๆค่ะ สำหรับนายจ้างรายไหนที่ไม่ได้ดำเนินการชำระเงินสมทบดังกล่าว หรือไม่แน่ใจว่าชำระหรือยัง ทางสำนักงานประกันสังคม จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ท่าน รีบดำเนินการชำระ หรือติดต่อสอบถาม และขอชำระเงินสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ศาลากลางจังหวัดชั้นสี่ ได้ในวันและเวลาราชการนะคะส่วนลำดับถัดไปก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการยื่นเอกสารแบบแสดงค่าจ้างประจำปี หรือการรายงานค่าจ้างประจำปี กทยี่สิบกค่ะ ก็จะเป็นพี่เต้ยโชติกา จะมาแนะนำวิธีและการชำระเงินสมทบจากการรายงานค่าจ้างในลำดับถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโชติกาพุ่มเมือง วันนี้จะพูดเกี่ยวกับแบบแสดงค่าจ้างประจำปี หรือการรายงานค่าจ้างประจำปี กทยี่สิบก นะคะ กองทุนเงินทดแทนจะเรียกเก็บเงินสมทบจากนายจ้างเป็นรายปีปีละหนึ่งครั้ง โดยในปีแรกนายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคน สำหรับปีต่อๆไป จ่ายภายในเดือนมกราคมของทุกปี เงินสมทบที่เรียกเก็บต้นปี คิดมาจากจำนวนเงินค่าจ้างที่ประมาณการไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจไม่เท่ากับค่าจ้างจริงที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากในระหว่างปีนายจ้างอาจมีการเพิ่มหรือลดจำนวนลูกจ้าง มีการปรับอัตราค่าจ้างเป็นต้น ดังนั้น ในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี นายจ้างต้องแจ้งจำนวนค่าจ้างรวมทั้งปีของปีที่ผ่านมา ไปยังสำนักงานประกันสังคมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้นำไปเปรียบเทียบกับเงินสมทบที่เก็บไว้เมื่อต้นปี หากจำนวนค่าจ้างจริงของปีที่ผ่านมาสูงกว่าค่าจ้างที่ประมาณไว้ ก็จะเรียกเก็บเพิ่มภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม หากค่าจ้างต่ำกว่าที่ประเมินไว้ จะได้รับเงินสมทบส่วนที่จ่ายเกินคืน หรือนำไปหักในใบเงินสมทบในครั้งต่อไป ทั้งนี้ นายจ้างรายใดไม่จ่ายเงินสมทบภายในกำหนดเวลา หรือจ่ายเงินสมทบไม่ครบตามจำนวน ต้องจ่ายเงินเพิ่มตามกฎหมายอีก ในอัตราร้อยละสองต่อเดือน ของเงินสมทบที่ต้องจ่าย หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ศาลากลางชั้นสี่ หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ และเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ในวันและเวลาราชการนะคะ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคราวหน้ากับข่าวประกันสังคมนะคะ สวัสดีค่ะ